สวัสดีครับ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการตอก แร่แปรธาตุนะครับ การเล่นแร่แปรธาตุ โดยการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ จะเพิ่มเข้ามาประมาณ 5 อันนะครับ โดยจะอันนี้น่าจะบรรลุที่ 50 55 60 ครับผม โดยการต่ออาวุธนะครับ ก็เป็นการต่อตาม ที่เราได้แปรธาตุไว้ครับ อย่างเช่น โดยการแปรธาตุครั้งหนึ่งจะใช้แก่นพลังกำเนิดโลก 1 ครั้งครับ โดยจะได้จากการซื้อจากตลาดหรือไม่ก็ drop จากมอนสมรภูมิใหม่ครับผม หรือไม่ก็ไปซื้อจากร้านค้าแปรธาตุครับผม โดยร้านค้านี้จะมีให้ซื้อวันละ 300,000 ทองนะครับว่า 3 อัน หรือไม่ก็ใช้มอริออน 3 อันแลก 1 อันนะครับ โดยมันจะทำการ random ไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นที่ 2 เริ่มต้นที่ 2 โดยสีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ 2 3 4 5 6 ซึ่งเราต้องทำให้ซ้ำ 6 อันนะครับ เพื่อที่จะเอาแม่นยำ 7 ถ้าเอาให้ดีตอนนี้พยายามทำ 4 ครับผม โดยในหน้าหนึ่งมันก็จะมีการจำกัดการใส่ธาตุนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นหน้านี้ผมใส่สายฟ้าไปแล้ว 3 ผมจะใส่สายฟ้าอีกไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็ลมผมใส่ลมไปแล้ว 3 ก็ใส่เพิ่มอีกไม่ได้ครับ ต้องเป็นธาตุอื่นที่ไม่ซ้ำกับที่ได้แจ้งเอาไว้อยู่ด้านล่างนะครับ โดยถ้าเอาให้ดีนะครับ เราต้องทำให้ได้แดง 6 กับเหลือง 6 ครับ เพื่อที่จะเปิด damage 7 ถึงแม่น 7 หรือแล้วก็หน้า 2 ก็เป็นคล้ายๆกันครับ ก็จะเป็นน้ำ 6 ลม 6 สายฟ้า 6 อย่างเช่นอันนี้ผมต่อไปเป็น 4 ลมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ปล่อยไปก่อน โดยไอ้ธาตุต่างๆนะครับ จะได้จากการซื้อจากร้านค้า วันละ 3 ครั้งครับ และก็กาชาครับผม พวกกาชาเปิดสุ่มคล้ายๆกับสุ่มสัตว์สุ่มอาวุธเลยครับผม โดยก็จะมีการผสมคล้ายๆสัตว์และอาวุธเช่นกันครับ ต่อมาครับในเรื่องของการดัดแปลงธาตุ เราจะดัดแปลงธาตุได้เรื่อยๆเลยครับ จากการซื้อเศษแห่งความโกลาหล ซึ่งได้จากการซื้อในร้านค้าเช่นกันนะครับ โดยการใช้เพชร จะเป็นหน้าทั่วไปนี่ครับ ก็สามารถซื้อได้เลย อันละ 100 เพชร และมันก็จะทำการสุ่มออฟไปเรื่อยๆนะครับ โดยอย่างเช่นสายฟ้าจะเป็นพวกแม่นยำครับ มันก็จะสุ่มพวกที่เป็นแม่นยำ PVE PVP แล้วก็ทั่วไปครับผม โดยเราสามารถกดดูได้ว่ามันมีสิ่งที่เราต้องการไหม